สวัสดีตอนเช้าค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็หน่อไม้ออกอีกแล้ว ออกบ่หลายก็ต้องตัดนะคะ ถ้าตัดมันยิ่งขึ้นค่ะ อยู่กอนี้มีบ่ กอนี้เป็นกอที่ลึกลับมาก เบิ่งเทื่อใดบ่เห็นเทื่อนั้น เห็นอีกเทื่อนึงก็ยาว นี่ก็ไก่ไข่เฮานะคะ ก๊อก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  เออ ต้องตัดนะคะ ต้องตัด มันมีหนอนะ มันแนมบ่เห็นนะ นี่ ตามันเซ่อแท้นะ ตามันคือเซ่อแท้ นี่ นี่ ตัด แฮงมันออกกลางกอจังซี่ต้องตัด นี่บ่ได้ดูแลมาหลายปีแล้ว โอ้ย มีดบ่เข้า หักเอาเนาะ เออ นี่ งาม งามหลาย ต้องตัด ของมันต้องตัด ปัญหามันคือแนมบ่เห็นนะ ตาคือเป็นจังซี่ เฒ่าแล้วเป็นจังซี่วะ หน่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัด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  โอ้ย หน่อใหญ่แท้เด้ อันนี้ก็หน่อใหญ่ นี่มีใหญ่ <laughs> มีสองหน่อนี่บ่ มันใหญ่แล้วมันต้องตัด สั้นมันสิยาวโพดนะคะ บ่ได้เฮ็ดหยังกะ สับ แซ่คั้นส้ม สองหน่อก็เป็น โอ้ สองหน่อก็เก็บเนาะ อันนี้ มีตลอดบ่เคยผิดหวังค่ะก่อนนี่ แต่ไอ้พวกนี้ต้องตัดถิ่มเด้อ ใหญ่มากมันสิ สิยาก นอดก นอดกนอดี โอ้ อีกสามมื้อ สำหรับก่อนนี้ ลงไปหาทางภูมิก่อนทางลุมก่อน เห็นน้องๆบอกว่า เอ๊ะเอ๊ะเอาบักม่วงมากินส้มแน่ นี่ จัดให้เลย นะหนึ่งลูก สีส้มใหม่บ่เนาะหนึ่งตรึม อันนี้คือเหลือง สีสุกให้แหละมันสีโอ้ แข็งอยู่เอาลูก สอง สองกับพ่อ กินหลายมันสิแซ่บ มีบักม่วงพันธุ์นี่บ่ หมด หมดแล้วบักม่วงหมดแล้ว โอเคค่ะ บัดชื่อว่าเรื่องบักเมานะคะ ได้กินแท้ปีนี้ได้กินแท้นี่เบิ่ง เนี่ย ใส่ละ นี่ เบิ่งดูหลายสิล้นเบิดซะเนาะ นี่ เมาครับเมา เมาภูพานมาป่วงอยู่หนองคายได้ยังไง นี่ดกเด้ ดกเด้อ่า อ่า ดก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 